รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสมณแฮปทีวีรายการของคนชอบสมณแฮปนะครับวันนี้
นี่คือ ครับ วันนี้นะครับ
เราจะมาพูดของเรื่อง
วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับผม
ครับผม
ครับเรื่องแรกนะครับการทำนาของอีสานครับวิถีชีวิตของคนอีสานส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องการทำนาครับผมการทำนาในสมัยก่อนนะครับส่วนมากจะใช้ควายไถนาครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีครับ
การทำนา ใช้ควายใช้วัวครับทางภาคเหนือส่วนใหญ่จะใช้ควายไถนาเพราะไม่ค่อยมีควายนะครับสมัยนี้ก็
ครับ แล้วก็จะมีทั้งควายดำควายเผือกนะครับหรือควายดอนครับภาคอีสานก็เรียกกันนะครับ
ครับผม สมัยนี้ก็
ทุกวันนี้ก็ควายเหล็กครับผมคูโบต้ายันมาครับ
ครับผมจัดเต็มนะครับ ขายควายนาซื้อควายเหล็กครับ
ครับผม
ครับ
<laughs> ทุกวันนี้นะครับอย่างที่พี่เบียร์ครับขายควายนาซื้อควายเหล็กครับผม ส่วนหัวข้อต่อไปนะครับ ที่ผมจะพูดถึงคือการเป็นอยู่ของคนอีสานครับโดยลักษณะทั่วไปนะครับบ้านเรือนของคนอีสานส่วนมาก จะเป็นที่ชานบ้านที่มีชานบ้านยื่นออกมานะครับคือสามารถมานั่งรับดูดาวนั่งรับอากาศได้ครับ
ครับสำหรับการเก็บเล้าข้าวครับ คนสมัยก่อนครับ จะมีการเก็บ เล้าข้าวไว้ตรงใต้ถุนครับพี่เบียนครับ
ครับผม
ใต้ถุนบ้านใช่ไหมครับอ๋อ
คือใช่ครับ คือบ้านจะยกสูงขึ้นครับครับ ไว้เก็บสำหรับเก็บข้าว เก็บครกเอาไว้ตำข้าวครับ
ครับผม
แล้วสำหรับ
ตัวนี้ก็แยกเป็น
แยกเป็นเราครับสร้างเป็นเหมือนบ้านนะครับแต่ไม่มีข้างในก็ข้างในก็
ภาษากลางเรียกว่ายุ้งฉางนะครับ
ครับผมเก็บเข้าไปข้างในเป็นบ้านครับเป็นเหมือนบ้านนะครับ
แล้วก็ครอบครัวของคนอีสานครับ คือสมัยก่อนนี่พ่อแม่นี่แบบหลังจากทานข้าวเสร็จครับ ก็คือเราจะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวแต่สมัยนี้ครับ
ครับผม
เด็กน้อยครับ วิ่งเล่นร้านเกมครับ
ครับผม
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 จะมากินข้าวพร้อมกันนะครับ
ครับ ก็คือแบบคนสมัยก่อนอีสานเนี่ยก็ชอบเล่านิทานให้เด็กๆฟังเรื่องภูตผีปีศาจครับไม่ให้เด็กน้อยนี่มันหนีออกจากบ้านครับ
ครับผมก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวคนอีสานในสมัยก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ส่วนการเรียกการประชุมนะครับ หมู่บ้านนี่สมัยก่อนนี่จะมีการแบบ คล้องครับเคาะ
ครับขอเป็นไม้ก็เรียกว่าโปร่งครับโปร่ง
ครับใช่
โอ้ครับแบบนี้ครับนี่ภาพครับภาพมาครับนี่ครับภาพเห็นแล้วนะครับครับผม
คอโปร่ง ครับผม ครับ
นะครับ ต่อไปนะครับ เกวียน หรือ เกวียนนี่แหละครับใช้ในการขนย้ายสิ่งของที่จะไปสมัยก่อนก่อนจะเดินทางย้ายบ้านย้ายถิ่นที่ตั้งภูมิลำเนาต้องใช้เกวียนใช้ควายใช้วัวลากนะครับผมทุกวันนี้ก็มีรถครับรถขนของก็รถ10 ล้อ 20 ล้อ
เกวียนเครื่องดีเซลครับตัวนี้เกวียนเครื่องดีเซล
ครับผมเกวียนเครื่องดีเซลมีเครื่องครับมีสูบนะครับเอาภาพมาไปแล้วครับ นะครับผม แล้วต่อไปการทำบั้งไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นบั้งไฟพันบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านหรือจะเป็นยานอวกาศขององค์กรนาซาใช้หลักการเดียวกันครับผม
พี่เบียร์ครับองค์การนาซานี่เขานำแนวคิดมาจากบั้งไฟบ้านเราไหมครับผม
ผมว่าน่าจะใช่ครับ <laughs> ของเรามีก่อนครับมาตั้งแต่นานนะครับองค์การนาซาเพิ่งมาทำครับผมแต่พลังงานเรายังไม่ถึงเขาเราก็ใช้ ดินประสิวมือพวกนี้ครับผม
เขาเรียกว่าดินปืนครับยับไม่ใช่มือ
ดินปืนครับดินประสิวดินมือครับผมบ้านเราเรียกมือนะครับผมต่อไปการเล่นน้ำสงกรานต์ครับก็ที่รู้ๆกัน สมัยก่อนก็เข้าวัดถือทรายเข้าวัด นะครับ
ก่อเจดีย์ทรายครับ
ใช่
ก่อเจดีย์ทรายทำบุญ
ปะแป้งมีมารยาทครับผมเมื่อก่อน
ลำฟ้อนลำย้อนยุคสมัยนี้ก็
สาวกันไปทั่วครับ
ภาพมา ครับผม
ครับผม
ครับเรื่องต่อ ไปนะครับเรื่องของผมนะครับคือการไปหาของป่าของคนอีสานครับ คนอีสานครับส่วนมากครับจะเป็นคนที่วิถีชีวิตติดกับป่านะครับพี่เบียร์ครับ
ครับผม
ครับอาหารการกินนี่คือส่วนมากจะเป็นของป่าครับคนอีสานนี่จะ กินง่ายแต่น่ายากครับผมของดีมีกินไม่ค่อยกินครับไป้หาของป่าครับผม
โอ ไปหาของป่ากิน
ใช่ครับ ต้อง
อยู่บ้านไม่มีกินครับประมาณนี้ต้องไปเข้าป่าไปหากิน
ครับผม แล้วคนอีสานนี่ชอบครับผมสอแสวงหาของแปลก ครับผม
เข้าป่าหากินของป่า
พี่เบียร์นี่ก็เป็นประจำครับชอบกินของป่าครับพามาครับพามา
ครับข้ามมา
ครับผมสำหรับการคลอดลูกในอีสานสมัยก่อนนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่มีหมอครับเหมือนในสมัยนี้ที่มีโรงพยาบาล
ครับพี่น็อต
ไอ้มีพยาบาลคือในสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีหมอตำแยครับมาทำคลอดถึงที่บ้านเลยครับครับผม
ครับผม
ก็ ไอเวลาการคลอดลูกครับก็ ยังไงล่ะ
ก็ถ้าสังเกตกันนะครับเด็กเด็กคนอีสานส่วนมากนะเมื่อก่อนจะแจ้งเกิดช้าประมาณ1 ปีหรือ2 ปีนะเพราะว่า
ใช่ครับ
คลอดที่บ้านครับแล้วพ่อแม่ก็ไปแจ้งเกิดช้าครับ
ส่วนใหญ่ เขาจะไม่มีวันเกิดเขามีแต่พศเกิดแล้วเขาก็ไล่มากันเลยครับผมก็ถึงพศเขาก็นับเป็นอายุมาครับ
ครับ เกิดครับ ส่วนมากจะจำแทบจะจำวันเกิดของตัวเองไม่ได้นะครับ
ครับผม
แล้ว
สำหรับการตัดสายสะดือนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีมีดครับคือแบบตัดไอ้ไม้ไผ่อ่ะเออ
โอ้
ครับผม
มาตัดเลยตัดสายสะดือคมมาก
เอาไม้มะขามตัดไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ครับ
เอาอีหยัง
มันติดเลยครับ
ไม่ได้ครับนะครับผม
มันแหว่งครับ
ต่อไปของใครครับ
เอ่อ
ของผมก่อน
เอา
ความเชื่อ มีความเชื่อครับคนอีสานความเชื่อเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรแต่ส่วนมากเป็นความเชื่อเรื่องต้นไม้ เพราะคนอีสานมีความเชื่อว่าต้นไม้ทุกต้นที่โตมาให้เป็นร่มเงาหนาทึบจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาผีสางนางไม้เข้ามาอาศัยอยู่นะครับ
สาระเป็นทางการก็เทพารักษ์ใช่ไหมครับพี่เบียร์ครับ
จำเป็นต้องให้ความเคารพ ใช่ครับจำเป็นต้องให้ความเคารพและถวายเครื่องสักการะต่างๆเมื่อทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้นั้นนะครับแต่ทุกวันนี้ต้นไม้ก็ ครับ อ๋อครับผม
นะครับผม
นะครับ
เรื่องต่อไปที่จะพูดครับเป็นเรื่องวิถีชีวิตของเด็กอีสานโบราณครับ
อีสาน
เด็กอีสานนะครับส่วนมากครับ เด็กอีสานนะครับจะชอบอย่างว่าครับชอบหาของป่าครับยิง
สมัยก่อน
แง่ยิงกา
มี
แยะ
ปอมครับ
หนังกระติกหรือกระถุน
ครับ ครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบครับ
นะครับบ้านเรา ใช่ครับแล้วก็ไปล่า
ไปหากินไปเลี้ยงควายครับ
อะไรนะครับล่ากระปอม
กระบอมครับ
กิ้งก่า
กิ้งก่า
กาแยะ
แย้นะครับแย้ไม่ถึงอยู่นะ
อีกัวน่า แย่โอ้อีกัวน่าไม่มีครับครับผมครับผม
แย้นะครับยิงนกยิงอะไรครับทำกินครับ
ยิงนกยิงไม้ ยิงหมูม้ากาไก่กินหมดนะครับ
ส่วน วิถีชีวิตของเด็กทุกวันนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้ครับส่วนมากครับชีวิตก็ออกนะครับออกจากบ้านแต่ไปหุบอยู่ที่ร้านเกมนะครับพามาครับพามานะครับส่วนมากก็จะเป็นเด็กไปเล่นเกมกันนะครับแล้วก็พอมาถึงช่วงเป็นวัยรุ่นของคนอีสานครับคนอีสานครับสมัยก่อนครับถ้าจะไปจีบสาวครับต้องขึ้นไปจีบบนชานบ้านครับผมพี่
ครับผม
โอ
เบียร์ครับต้องไป้จีบให้แม่เขาเห็นนะครับผม แต่ครับต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับสมัยก่อนเขาทำกันครับแต่ทุกวันนี้
อยู่ให้แม่เขาเห็น ตรอกออกตามประตู ก็
เข้าหน้าต่างออกหน้าต่าง
ผม
อย่างที่เรารู้กันครับผ้ามาครับผ้ามา
เขา ไม่ได้ครับ
เข้าหน้าเดี๋ยวได้กินลูกปืนนะครับลูกปืน
เดี๋ยว ตะกัว ลูกตะกัวครับย่องหลบกันได้ทัน
ครับสำหรับการกินดองหรือการแต่งงานครับคือภาษานี่คือเป็นภาษาของอีสานสมัยก่อนนะครับ
กินดองก็มะม่วงดองมะยมดองพวกนี้ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับกินดอง
คือการ
แต่งงาน
ดองกันแต่งงานครับเป็นรวมเป็นการ
แต่งงานอ๋อเป็นดอง
รวมวงตระกูลครับองค์ญาติ
เขาเรียกว่าทองแผ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับผมเป็นทองแผ่นเดียวกัน ทองมันหลอมเป็นแผ่นเดียวกัน
ส่วนเรื่องสินสอดทองมั่นนะครับเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ คนอีสานครับเมื่อก่อนคนอีสานส่วนมากครับฐานะจะไม่ค่อยดีครับการกินดองนี่เลยถือว่ามีน้อยใช่ไหมครับพี่เบียร์ครับส่วนมากก็จะหนีไปตามกันไปก่อนครับแล้วให้กลับมาพูดกันกับผู้ใหญ่ทีหลังนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกัน
ครับแล้วก็กลับมาแต่งใช่ครับครับ ทุก วันนี้ก็ใช้ทองครับหรือใช้ปลาทองก็ได้ครับนี่ปลาทองเป็นทองเหมือนกันครับแต่เป็นปลาทองครับ
ครับ อันนี้ก็หัวข้อที่เราจะพูดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ก็อย่างแรกครับเราขอขอบคุณสถานที่ครับโรงเรียนบ้านไผ่ครับ
ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านไผ่นะครับที่ให้ความสนับสนุนในสถานที่และก็ขอขอบคุณ iPad ตัวนี้ของ
ครับ พี่ปั๊บครับพี่ปั๊บพี่ปั๊บไอแพดครับผม
พี่ปั๊บครับชื่ออะไรนะครับ
พี่ปั๊บ
พี่ป๊อปณัฐวุฒิครับ
อัธวุฒินะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษานะครับ
ครับผม ไม่ว่าจะเป็น
คุณครู
อาจารย์มันธนา
มันธนาเสาหล่อนนะครับผมและก็ครูดาบครับครูธนา Chaiwongkhot
ตลอด Thana Chaiwongkhot
แล้วก็ขอขอบคุณปลาทองประกอบฉากครับ
นะครับผม ขอบคุณปะทอง ขโมยมาครับ ครับผมครับขอขอบคุณแล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน